เอาทีนี้ดูช่วง FIFA Day เราแวะไปดูทีมอื่นในยุโรปนิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่จอมอังกฤษก็ชนะอันดอร่า 2-0
อืม
แต่ว่าแฟนๆบ่นกันอุ๊บเลย
โอ้โหสมันน้อย
โอ้
อืมยิงน้อยใช่ไหม
แล้วอยู่ กลุ่มนี้อยู่อันดอร่าลัตเวีย
อือ
ใช่ไหมที่เขาต้องเจอแล้วชนะมา 4นัดเซอร์เบียเดี๋ยวเซอร์เบีย
เซอร์เบี ยอีกทีม
อืม
เจอคืนพรุ่งนี้
อ่าฮะ
เสมอได้
เนี่ย
อืม
คือมันเอาแชมป์กลุ่ม
ก็แย่งแชมป์กลุ่มกันจ้ะ
ไอ้ยนี่ก็เพิ่งเจอกันยูโรนะเซอร์เบียอังกฤษ
ใช่ไหม
ใช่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 
อ่ะใช่ไหมอืม
อังกฤษชนะรวดแล้วเซอร์เบียมันดันไปเสมอไง
จ้ะ
อืม
เพราะนั้นถ้าวันพรุ่งนี้
ไม่แพ้ไว้ก่อนนะอังกฤษอ่ะ
อืม
ภาคใช่ป่ะ
ภาค
อืมบ้านเซอร์เบียด้วย
ใช่จ้ะ
ถ้าเสมอ
อืม
ที่เบลเกรด
ตัดก็ตัดเซอร์เบียไป2 คะแนนแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
ซึ่งไอการคัดฟุตบอลโลก 2026 รอบใหม่เนี่ยครั้งเนี้ยมันเอาแค่แชมป์กลุ่มนะยุโรปอ่ะ
ครับ
12 กลุ่ม
ถูกต้อง
อืม
ก็คือแชมป์กลุ่มไปรองแชมป์เนี่ยต้องไปจับ
เพย์ออฟ
รวมกับอีก4ทีมที่มาจากยูฟ่า
อืม
เนี่ย
เนชั่นส์ลีก
ครับเป็น 16
เป็น 16 แล้วก็แบ่งเป็น
แล้ว
4 4 4
อืม
แล้ว
4
อืม
แชมป์ 4-4-4 เนี่ยก็ได้ไปอีก 4ทีม
ก็จะได้ไปตามนี้มันเปลี่ยน
อืม
ก็ยาก
กติกานิดหน่อยตั้งแต่คราวที่แล้วและตั้งแต่
ครับ
2022 แล้วอ่ะโทมัสทูเคิลเขาเล่นบอลระบบพี่จอมแล้วก็ไปดึงมาคัสแรดฟอร์ดกลับมาเล่นด้วยเป็นไงลูกรักคุณ
ใช่ ผมก็งงนะไปดึงฟอร์มก็ไม่ได้ว่าดีอะไรนะก็อยู่บาร์ซ่าตอน pre-season นี่แบบโอ้โหมาเยาะเย้ยมาทำแบบลิงหลอก่เจ้าใส่ผมใหญ่
เออ นี เออ
ใคร
แรดฟอร์ดเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ
เออ
แรดฟอร์ดเนี่ย เกมเจอเลบันเต้ได้ลงตัวจริงใน ลาลิกา
จ้ะ
อืม
ครึ่งแรกโดนนำ2-0เขาไอดีเตอร์ฟลิกเปลี่ยนออกเลยแม่งยิง3ลูกอ่ะเออ
เปลี่ยนออก ใช่ใช่ใช่
นอกนั้นลงตัวสำรองหมดเลยแล้วก็
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ฟิกเตือนแล้วนี่
อืม
เออแล้วมีข่าวว่าจะส่งกลับจริงไหมพี่จอม
บอกว่า
คือข่าวมันเป็นข่าวแบบเดอะซันผมไปเช็คต้นทางแล้วไปเช็ค
เดอะซันนี่คือพี่โป่งเขาเล่นข่าวนี้เหรอ
ไม่ใช่หนังสือพิมพ์แบบที่เชื่อถือไม่ค่อยได้
อ๋อ โอเค
มันเป็นแหล่งข่าวแบบนั้นแต่ว่ามันก็โยงได้กับมันฟอร์มไม่ดีอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็มีมูลนิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่ะก็ถือว่ายังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่สำหรับอังกฤษของโทมัสทูเคิล
ต้องทำใจไว้เพราะว่าถ้าทูเคิลทำเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อาจจะน่าเบื่อกว่าเซาเกต
บอลระบบ
โอ้โหแล้วเอานักเตะอาร์เซนอลมาเยอะไงใช่ไหม
ใช่
อาจจะเขาเล่นเอาผลเลยเขาเน้น
แล้วอาร์เซนอลก็บอลระบบอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
ผลเลย
แล้วเขาไม่มีมายิงเอาใจนะ
อืม อืม
คือถ้าได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนี่คือพอแล้ว
ไม่มี คือเขาเล่นผลการแข่งขันเน้นรูปแบบเลยแค่นี้เอง
อืม อืม
จ้ะ นั่นคือทูเคิลนะ